สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องที่ดินคุณแม่แพรวพราว
ค่ะ
เอายายสิทธิ์มานางบอกน้ำก่อนแล้วก็มีแบบว่าแล้วก็สิฮู้จักเรื่องนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
คือเมื่อคืนน่ะ ที่สาวเนยมีการโพสต์ออกไปใช่ไหมว่า จะมาพูดถึงเรื่องที่ดินที่หลายๆ คนไม่เข้าใจยายสิทธิ์
ค่ะ
คนก็บอกว่าเธอนี่เซ็นให้เขาเองเธอบ่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นอ่าที่จะมาทวงคืน
ค่ะ
ถึงแม้ความเป็นจริงแล้วจะมีการซื้อขายหรือไม่ก็ตามแต่ อ่าก็คือแบบว่าที่ดินตอนนี้มันเป็นซื้อ
ซื้อของอีกอีก
อ่าของอดีตสามี
ค่ะ
อ่านะคะ ทุกคนซึ่งหลายๆ คนก็ยังไม่เข้าใจกสิมาบอกในทำนองที่ว่า คนก็บอกว่ากลับไปย้อนดูคลิปเก่าสิเธอเป็นคนพูดเองว่าเขาซื้อเธอมาห้าล้านบาท เธอขายให้เขาห้าล้านบาทมาที่นี่สาวเนยก็เลยไปเบิงนะคะ
ค่ะ
ไปสืบไปสอเบิงคลิปเก่ากับคลิปใหม่คลิปเก่านะคะ ในวันนั้นในช่วงนั้นที่มีปัญหาปัญหาอย่างในสิทธิ์ที่ว่าตะกี้นะ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ป้า ป้าข้างบ้านพี่น้องคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นสองปี
โดนแล้วโดนแล้วค่ะแมนค่ะหลายปีหลายปีแล้ว
สองปีบ่สาวเนยประมาณนั้นล่ะพี่น้อง สองหรือสามปีหรือหยังก็จำบ่ได้ก็ขออภัยพี่น้องคะ
อ่า
เพราะว่ามีเรื่องกับป้าข้างบ้านเรื่องที่นี่ล่ะก่อนหน้านั้นสาวเนยค่ะ
แมนค่ะ มันมีเรื่องกับป่าข้างบ้านแล้วมาที่นี่อยู่ดีๆก็เลยมีการออกมาแบบถ่ายคลิปสมัยนั้นน่ะคุณได้แพรพราวทำอะไรก็ถ่ายแต่คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์มีการถ่ายคลิปลงบนแพลตฟอร์มของตนเองแล้วบอกว่า
ค่ะ อืม แม่น ค่ะ
ซื้อขายกันถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะห้าล้านบาทให้กับผัวคุณว่าจังซี่ขายที่ดินให้ผัวห้าล้าน
อา แม่นค่ะ แม่น
คุณว่าจังซี่พี่น้อง
ค่ะ
แล้วทีนี้พอมาไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณได้พาออกมาบอกว่าคุณกล้าสาบานไหมล่ะ ว่าคุณไม่ได้ซื้อกับฉันสักบาท อ่ะคุณกล้าสาบานไหมว่าฉันโอนให้คุณ
อืม
แต่ว่าคุณไม่ได้เอาเงินให้ฉัน ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินโอน
อา เพิ่นเพิ่นท้าเลยเดะแพรวพราวเพิ่นเพิ่นท้าเลยว่าย้อนเบิ่งสลิปหรือว่าย้อนเบิ่ง
บัดที่นี่ อ่าคุณท่า อ่าสัตว์อิหยังก็ได้เมิดแต่บัดที่นี่มันก็มี
ไทม์ไลน์อิหยังได้เลย อืม
เอฟ ซี อีกฝ่ายนะคะมาบอกว่าก็เธอพูดเองว่าเธอเป็นคนขายเขาห้าล้านบาทในคลิปเก่า
ค่ะ
เขาก็เลยไปทำความเข้าใจมาพี่น้องตามความเข้าใจเฮานะคะสิว่าเฮาเป็นกลางเป็นขอเป็นบุญเป็นลางกะซาง
ค่ะ ก็ช่าง
พี่น้องเหมือนตอนนั้นนะคะ ตอนไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้น เหมือนเป็นแค่การแสดงละครตบตา
แม่น แม่แพรวเลาก็ออกมาเว้าเดะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นเหมือนกับว่าให้เรื่องมันจบอะเป็น
อ่า อืม อ่าก็คือแบบว่าแสดงละครตบตาป้าข้างบ้านว่าฉันขายให้คนอื่นแล้ว
อืม ค่ะให้เรื่องมันจบอะ
คนอื่นแมนให้เรื่องมันจบแล้ว
ค่ะ
ต้องออกมาโพสต์บนโซเชียลต้องโพสต์ต้องพูดเหมือนว่าฉันขายจริงๆ ฉันโอนอะโอนจริงอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องเบิ่งหลักฐานป้าต้องเบิ่งหลักฐานอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเขาบ่ได้มาขอเบิ่งนำดอก
แม่น
คุณแม่พอก็เลยตัดสินใจแบบว่าพูดออกไปว่า ฉันขายแล้วนะ เท่านี้เท่านี้ตามกฎมงกฎหมาย
ค่ะ
อาจจะเป็นการแสดงละครตบตา พอมาปัจจุบันพอมีปัญหากัน
ค่ะ
มีปัญหากันแบบว่าถึงขั้นแบบเอาขึ้นบ่ได้แล้วอะก็เลยต้องออกมาสาวไส้
ค่ะ
ให้กันและกันฟังทุกคน
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้าแพรวพราวคือเว้ากลับไปกลับมาเจ้าของเว้าเองบัดนี้คือมาเว้าว่าสิขอคืน
อืม
ให้เขาแล้วก็ให้แล้วตั่วบางคนก็ว่าจั่งซี้
ประมาณนั้นพี่น้อง แต่ก็ ก็บ่ได้ซื้อขายเนาะ เออจั่งใดคือตอนนั้นเราก็ยังเป็นแบบว่าอยู่นำกันแหม
อามันไม่ได้ซื้อขาย ใช
เราอยู่ด้วยกัน
่
เราไว้เนื้อเชื่อใจกัน
คือ อ่า มันไม่มีใครคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
จะเกิดขึ้นอืม
อ่า เขาเลยเชื่อใจตรงนั้น อันนี้ไม่มีใครถูกใครผิดหรอก
ค่ะ
แต่เราอยากให้แบบว่า
ค่ะ
นี่บ่ความเข้าใจแบบว่าอุ๊ย
อืม
ซื้อมาสองมื้อพี่น้อง ตอนแรกก็คิดว่าซื้อขายกันจริงๆ
ค่ะ
คิดไปคิดมา โอ้ ปีก่อนๆที่ผ่านมาคือการแสดงละครตบตาแน่ๆ
ค่ะ
ให้ป้าข้างบ้านตายใจจะได้ไม่ต้องมีการมาฟ้องร้องกัน
ค่ะ นี่ล่ะพี่น้องหลายคนก็ให้เข้าใจเนาะว่าบ่แม่นว่าบางคนคือโจมตีแม่แพรวว่าแม่แพรวเว้ากลับลำเว้ากลับไปกลับมา
อา อากลับไปกลับมา
ค่ะ เรื่องของเรื่องน่ะที่เราออกมาเว้ามื้อนี้นะคะ
อา เพราะว่ามันเป็นที่ดินมรดกเขา แต่อีกใดๆก็ตามแต่
ค่ะ
อ่ะ เราเว้า ขอเว้าตาม คันตามกฎหมายเนาะยายสิทธิ์
ค่ะ
ถ้าตามกฎหมายทางอดีตก็มีสิทธิ์แหละ เพราะว่าเป็นชื่อเขาในตอนนี้
ค่ะ
แต่ถ้าตามจรรยาบรรณความเป็นคน ลึกๆคันเรารู้อยู่แก่ใจ สมมุติว่าอาจจะซื้อกันจริงๆ ถ้าซื้อกันจริงๆ คุณแม่เขาก็ผิดแหละที่ออกมาพูดแบบว่าไม่ได้ซื้อ เราสาบานเองแล้วก็รับไปของเราแต่ถ้าความเป็นจริงไม่ได้มีการซื้อขาย
แม่น ค่ะ
และมีการโอนเฉยๆ อันนี้ก็อยู่ที่อดีตแล้วแหละว่าจะมีจรรยาบรรณความเป็นคนไหมว่า
อืม
มันไม่ใช่ของฉันตั้งแต่แรก
แต่มี มีแค่สองคนนี่แหละที่เพิ่นรู้กันพี่น้อง
อ่า มีแค่สองคนที่รู้เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการซื้อจริงๆไหม
เราไม่รู้จริงๆ อันนี้เราเว้าตามเนื้อ เนื้อเรื่อง
ตามเนื้อข่าวที่เราสืบมาเนาะ
ตามตามเนื้อเรื่องเนื้อข่าวนะคะพี่น้อง
อ่า
แต่สิ่งที่ถูกต้องและรู้ชัดเจนก็คือ
คือใจเรา
สองคนที่นั่นแหละมีใจ
ใช่
ใจสองคนนั่นแหละที่รู้
อ่าแต่คันเป็นสาวเนยเนาะ
อืม
ถ้าสาวเนยเป็นคนซื้อมาจริงๆ ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ ฉันไม่คืน ยังไงฉันก็ไม่คืน ถ้าฉันซื้อจริงๆแล้วฉันก็เอาเงินให้จริงๆ
แม่นค่ะ
บ่ว่าจะเป็นเงินสดเงินโอนก็ตามแต่
ก็ตามสร้าง
ข้อยก็บ่คืน
เราก็บ่คืนคือกัน
เพราะว่าตอนนี้ซังกันแล้ว
แม่น
แต่คันข้อยบ่ได้ซื้อ ข้อยเอาคืนเดะ
แม่น เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นที่บรรพบุรุษเขา
น่าสงสารเพิ่นเออ
แม่น คือเราสมมุติข้อยเป็นคนเป็นชื่อเจ้าของที่ดินตอนเนี้ย เอาคืนแน่นอนพี่น้องคันบ่ได้ซื้อขายกันอีหลี เราก็รู้อยู่แก่ใจเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราซื้อขายเราก็ไม่คืน
ค่ะ
คือมันมองได้สองแง่สองง่าม
ค่ะ อันนี้เราเว้าเป็นกลางเด้อพี่น้องเราเว้าถึงความตรงความอ่าความซื่อ
แม่นบ่ล่ะ แม่น ความตรง ความสัตย์ซื่อเลยว่า
ค่ะ
คันบ่แม่นของเราอีหลีน่ะ บ่เอา บ่เอาแน่นอน แม่นซื้อก็โอนคืน เพราะว่าพอมีปัญหากันแล้ว พอป้าข้างบ้านก็จบแล้ว โอนคืนไปสิ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นตามคำที่คุณแม่แพรวพราวพูดจริงๆอ่า
แม่น บ่แม่นว่าพอมีปัญหาหรือว่าเป็น อ่า ประเด็นขึ้นมาแล้วเราก็สิมาถือไพ่เหนือกว่ามันมันก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าความถูกต้องมันมีอยู่แหมพี่น้อง
อ่า มันไม่ใช่นะคะ แต่ว่า อันอันถึงว่ากฎ แต่ว่าถ้าเรื่องกฎหมายน่ะ ทางอดีตสามีได้ไปจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
คุณแม่แพรวพราวไม่มีสิทธิ์ในที่ดินหลังนี้
ขึ้นฟ้องร้องก็คือแพ้ยับเยินค่ะเพราะว่าเป็นสื่อ
แม่นเพราะว่า เจ้าของโอนให้เขาแล้ว
ค่ะ
สิซื้อบ่ซื้อก็ช่างแต่นอกจากว่าสิไปหาหลักฐานว่า ไม่ได้มีการเอาเงินมาจริงๆ แต่ว่ามันเพิ่นว่าเป็นเงินสด เงินสดหลักฐานนี่หายากเป็นเงินโอน
อืม แม่นค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเราก็เลยโอ๊ยอยากเว้าแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่านั่น
อยากเว้าเพราะว่าเราเห็นมาเนาะค่ะพี่น้อง
เอออั่นหัวตะอ๋อหัวตะอ๋อนี่ล่ะตอนแรกก็คิดว่าคุณแม่แพรวพูดกลับไปกลับมาเหมือนกันนะพอไปฟังไปฟังมามันบ่แม่นมันกลายเป็นว่า
ค่ะ มันมันบ่มีอิหยังที่ว่าเลาสิมาขายที่ดินบรร
จะมาขายที่ดินทำไม
ที่ดินบรรพบุรุษ ที่ดินพ่อแม่เพิ่นแต่ใดแต่ไรเพื่ออิหยัง
แม่น
แบบว่าเงินทองเพิ่นก็พอได้ใช้ได้สอยเนาะ
เอาถ้าพูดตามตรงที่ตรงนั้นบางบางสำนักข่าวก็ว่าเจ็ดไร่
อา อืม
บางสำนักก็บอกว่าสิบสี่ไร่เอาสิบสี่ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
คุณเนี่ยแพรวพราวมีเงินซื้อที่ดินเป็นร้อยไร่สิมาสิมาอารัมอบทหยังกับ
แม่น กับที่มรดกแค่สิบกว่าไร่
ที่มรดกแค่สิบกว่าไร่แม่นบ่ล่ะพี่น้องแต่เขายึดตรงที่ว่ามันเป็นที่สมัยปู่ย่าตายายเขาเลยแบบว่าผู้เฒ่าผู้โถเนาะแม่นบ่ยายสิทธิ์
แม่นเป็น เสร็จ อืมแม่นค่ะ
เพิ่นจั่งใดล่ะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจเสียมากกว่าถ้าว่าจะซื้อที่ใหม่น่ะคุณแม่เราซื้อได้นะคะ
ค่ะ ซื้อได้พี่น้อง แต่ตรงนั้นมันคือเป็นจุดเริ่มต้น
ซื้อได้
จุดแบบเกิดมาก็อยู่หั้นเลยจั่งซี้แหม
เกิดมาก็อยู่หั้นเลย
พ่อแม่ก็อยู่หั้นแหมพี่น้อง มันก็เลยเป็นอิหยังที่แบบว่า
อืม
มีมีมีผลต่อทางจิตใจ
มันอืม จิตใจนะคะก็คือว่านั่นแหละสุดท้ายก็ใดๆเลยถ้าซื้อจริงตามกฎหมายเหมือนที่สาวเนยกับยายสิทธิ์พูด
ค่ะ อือ ค่ะ
ก็ไม่มีใครว่านะคะก็ข้อยก็บ่คืนคือกันแม่นเจ้าจะคืนบ่เจ้าซื้อ
บ่แหล้ว ข้อยเสียเงินตั้งหลายบาท
บ่คืน
ข้อยบ่คืนแหล้ว
ข้อยก็บ่คืน
เป็นชื่อข้อย ข้อยจ่ายเงินไปแล้วไม่คืนค่ะ
ห้าล้านน่ะ
ไม่คืนถ้าเป็นยายสิทธิ์ก็ไม่คืน
ไม่คืน
ถ้าถูกต้องอย่างงั้นนะแต่ถ้าบ่ถูกต้อง
ค่ะ ข้อยคืน
บ่ได้จ่ายเงิน ข้อยคืนอยู่พี่น้อง ข้อยเหลือโตน
แม่นถึงเป็นชื่อข้อยก็ช่างข้อยก็คืน
ข้อยเหลือโตน ข้อยก็คืนอยู่ ข้อยก็สิยอมคืนเพิ่น เพราะว่ามันบ่ถูกต้องเนาะ
มันมันแบบว่ามัน
มันทำร้ายจิตใจฝั่งตรงข้ามมากอะ
อา อ่ามันประมาณนี้เลยพี่น้องสิว่าเราเป็นหยังก็ช่างนะคะเราเราเว้าตามตรง
เออ จริงๆ ค่ะ ตามเนื้อผ้าก็ใจตนใจโตพี่น้องฟังเราสองคนเว้าก็พิจารณาเบิ่งว่า
อ่าตามเนื้อผ้า แม่นค่ะ
การที่เราเว้านี่คือเราเว้าเป็นกลาง ถ้าเป็นเราเราก็บ่ยอม ถ้าเราซื้อมาห้าล้านนั่น
เราก็บ่ยอมคืน
เราก็บ่ยอมคืน บ่แม่นว่าหยังเดะพี่น้อง บ่ได้พาดพิงถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อา
ตอนนี้ก็ได้คือออกมาเว้าตามที่เราเห็น
แม่น
ข่าวมาพี่น้องคะ ถ้าแม่นเราซื้อเราก็บ่คืน ถ้าเราบ่ได้ซื้อบ่ได้จ่ายเงินแค่ว่าโอนมาไว้เป็นชื่อเราซื่อซื่อนี่พอมัน
เหมือนการฝากไว้
เหมือนกันเป็นการฝากไว้จั่งซี้ ยินดีคืนอยู่พี่น้อง
แม่นค่ะ
คืนให้เพิ่นอยู่ดอก เพราะว่าเป็น เป็นที่บรรพบุรุษเพิ่นเป็น
มรดกบรรพบุรุษเพิ่น
อา ค่ะ ก็
ฝากไว้นำเนาะค่ะสำหรับประเด็นนี้บ่เว้าก็บ่แล้วดอกพี่น้องส้มแข้ว
ฝากไว้นำ